อ่ะนะคะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะของ Head to Head นะคะ
ครับ
ซึ่งพี่ต้นกำลังจะมา preview คู่ที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือ Seahawks เจอกับ
แรม
Rams
เซนต์แรมส์
คือบางคนอาจสงสัยว่าโหคู่แบบนี้เนี่ยทำไมถึงได้มาออกเป็น
อืม
Monday Night คือ Monday Night เป็นโปรแกรมทีวีที่น่าสงสารตรงส่วนที่ว่าเขาต้องเลือกก่อนเลยครับ เลือกตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลแล้วมันจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแบบว่าไปปรับเปลี่ยนในทีหลังจะไม่เหมือน
ครับผม อืม
Sunday Night Football ซึ่งเขาจะเอาเลือกคู่ สมมติคู่นี้รู้สึกว่ามันไม่สนุกละเขาก็จะเปลี่ยน
เปลี่ยนอ่า
อืม
ก็แต่ยังไงเนี่ยก็ถือว่ามันจะมีจุดขายเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่รักคู่แค้นอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
ครับ อืม
แล้วก็ Seattle Seahawks เราก็เพิ่งจะเห็นมาแล้วใช่ไหมว่ามี ทเวล Man มีกองเชียร์ที่คอยป่วนคู่แข่งได้ดี
อืม ครับ
และครั้งนี้เนี่ยจากสัปดาห์ที่แล้วเคยพลิกมาแล้ว
อืม
อือหือ
สัปดาห์นี้เนี่ย ถือว่ามาเป็นต่อละ
ครับ
เพราะว่าสภาพทีมเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ทรงตัวดีกว่าเซนต์หลุยส์แรมซึ่งเซนต์หลุยส์แรมเนี่ยเจ้าของทีมคือเจ้าของทีมกับอาร์เซนอล
ครับ
คือสแตนโครเอนเก้
อืม
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยสถานการณ์แรมเนี่ยกำลังอาจจะมีการปลดโค้ชด้วยซ้ำไปคือทีมแย่มากเลยครับสแปงโนโลซึ่งเป็น head coach ของพวกเขาเนี่ยก็อาจจะโดนปลดแล้วก็จะไปจ้างโค้ชดังคนใหม่เข้ามาแทน
อืม
อืมอืม
แล้วก็ปัญหาในทีมเนี่ยมีมากมายทีมรับก็ไม่ค่อยดีทีมบุกก็แย่
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยซีแอตเทิลซีฮอคจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ยังดูแย่น้อยกว่า
อืม
ทางเซนต์หลุยส์แรมและจุดเด่นพวกเขาเราก็เห็นมาแล้วมี quarterback อย่างทาริสแจ็กสันซึ่งเล่นใช้ได้เลยในเกมที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็มีตัววิ่งอย่างมาชอนลินช์ซึ่งวิ่งแบบระเบิดมากถือบอล
วิ่ง
อืม
วิ่งถือบอลชนกระจุยกระจายเลย ก็ ดูแนวโน้มต่างๆแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นฝั่งของเจ้าบ้านที่จะดูได้เปรียบละ
อืม
อ๋อนี่ก็ขับไปแข่งบ้านซีฮอคเหมือนกัน
ถ้าจะ ใช่ครับยังคงแข่งเป็นจะได้คือจุดขายเนี่ยคุณจะได้ดูว่าเอ๊ะทำไมทีมกีฬาอย่าง Seattle Seahawks ถึงมีเสียงเชียร์ที่กระหึ่มของแฟนๆมันเป็นจุดขายได้เลยคือเวลาเราดูกีฬานะครับถ้าสมมติว่าคนดูในสนามแบบเวลากล้องก็ซูมไปสนามแหว่งๆคนดู
อืม
อืมมันก็ไม่อิน
ประมาณร้อยสองร้อยมันก็ไม่อิน แต่อันนี้เนี่ยนอกจากสนามเต็มแล้วอ่ะเสียงเชียร์แบบ
อืม
ก็หึม
กระหึ่มตลอดสี่ quarter ซึ่งมันเป็นจุดขายได้ว่าดูกีฬามันจะรู้สึกตื่นเต้น
อืม มันอ่า
มันก็จะฮึกเหิมไปกับเขาด้วย
ใช่ ต่อให้มันอาจจะเป็นแบบว่าโอเคคู่นี้แรมอาจจะดูว่าดูป้อแป้ก็ตามแต่อย่างน้อยๆเนี่ยคือไม่ไม่ไม่ขาดกันเท่าไหร่คือ Seattle Seahawks ก็ไม่ได้ถือว่าเหนือกว่าชาวบ้านเขา
ครับ อืม อืม
อืม
ฟันธงง่ายๆเลยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสำหรับ
ครับ
Head to Head นะครับพี่ไปตรงข้ามเทนนี่เลย ไปตรงข้ามพวก
อืม
ทเวล Man แต่ครั้งนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอเลือก Seattle Seahawks แหละครับ
เย้แต่พี่บอสเชียร์แรมเดี๋ยวก็รู้กัน
ใช้ได้เลยนี่โลโก้เขาเท่ดีนะฮะอดทนแข็งแกร่งนะเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับว่า
ใช่ ใช่ครับ
preview นะครับจากพี่หนึ่งพรพรหมแล้วก็พี่สุเมธครับเขาจะว่าเหมือนพี่ต้นหรือเปล่า
ครับ
อืม
Monday Night Football สัปดาห์นี้ Seattle Seahawks เจอกับ Saint Louis Rams นะครับ โดยฟอร์มปกติแล้วถ้าเซนต์หลุยส์ไม่มีใครเจ็บ ผมคิดว่าเซนต์หลุยส์น่าจะดี แต่เซนต์หลุยส์มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะทีมดาวรุ่งทีมนี้ยังต้องปรับปรุงอีกมากมาย Seattle Seahawks ฟอร์มร้อนแรงในช่วงหลังนะครับ เริ่มจะมั่นใจการวิ่งของเมอร์ชอนลินช์นะครับ ประกอบกับมีทีมรับที่ดีขึ้น Head to Head nfl สัปดาห์นี้ผมมั่นใจ Seattle Seahawks ชนะเซนต์หลุยส์ Rams ครับ
ในคู่ศึก Monday Night Football นะครับเซนต์หลุยส์แรมส์ไปเยือนที่ Seattle Seahawks ทั้งสองทีมในตอนนี้สถิติอาจจะไม่ค่อยดีนัก แล้วก็เป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่า Rams ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการลุ้นในรอบที่ สอง คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ โอกาสถือว่ายากมาก ตอนนี้เข้าไปแล้วหนึ่งทีมในกลุ่มนี้นะครับ ก็คือทีม San Francisco forty-niners โอกาสของทีมที่ สอง จะเข้าไปในฐานะ wild card อาจจะลำบากนิดนึง แต่ในเมื่อพอจะมีโอกาส Seahawks ก็คงจะเป็นที่ต้องพยายามลุ้นชนะให้ได้นะครับเผื่อหวังเล็กๆว่าอาจจะมีปาฏิหาริย์เหมือนกับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ที่ถึงแม้จะมีสถิติชนะ เจ็ด แพ้ เก้า แต่ Seahawks ยังมีโอกาสเข้ารอบ สอง ในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นในเกมวันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วย ซึ่งถือว่าได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ แล้วก็ดูจากฟอร์มการเล่นก็ได้เปรียบ เพราะฉะนั้นทาง Seattle Seahawks ถ้ามีเกมการวิ่งเข้ามาเสริมด้วย ตอนนี้มาชอนลินช์กำลังวิ่งได้ดี ผลงานกำลังไปได้สวย โอกาสของทีมที่จะชนะถือว่ามีมากทีเดียว Head to Head แมตช์นี้ ผมเชื่อว่าทีมเจ้าบ้านอย่าง Seattle Seahawks น่าจะมีโอกาสชนะครับ
ครับจากพี่หนึ่งพรพรหมแล้วก็พี่สุเมธนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูคู่นี้กันนะฮะระหว่าง Seattle Seahawks นะครับเจอกับ Saint Louis Rams นะครับไปดูว่าจะมันขนาดไหนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท GMMsport ดอท คอม นะคะ รายละเอียดของการแข่งขันจะอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ
ครับ
จะไปดูการวิเคราะห์เกมของพี่ต้นก็เข้าไปดูได้นะคะ
ใช่ครับ รวมทั้ง Facebook หรือว่าจะเป็นที่ Twitter ก็ได้นะครับ at หรือว่า slash GMMSport ครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามแล้วกันนะครับในส่วนของช่องที่มีแต่กีฬาแบบ All American Sport แบบนี้ครับรวมถึง Eurosport ด้วยนะครับก็ใครที่อยากจะติดตามการแข่งขันนะฮะ
ค่ะ
nfl ซึ่งมาถึงช่วงโค้งที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆนะครับก็รีบโทรไปเลยครับที่ One Sky Call Center ครับทาง ศูนย์ สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด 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 ครับผม
ใช่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็หมดเวลาของเราสามแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับ